ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอาหวยฮานอยนะคะ คือมาลงนะคะ วันนี้ก็ลงช้านะคะเพื่อนๆพี่ที่บ้านหน้าฝนตกนะคะ แล้วฟ้าก็แรงด้วยนะคะเนาะอันนี้นาคก็ พออัดคลิปวิดีโอได้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็ 13:54 น.นะคะเพื่อนๆพี่ก็คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะคะ รีบนิดนึงนะคะเนาะเพราะว่าฟ้าแรงนะคะเนาะนี่ค่ะ ก็มาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ประเทศ เวียดนามนะคะ เป็นการที่คำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวนาคจะให้ดูนะคะ ฝนที่บ้านนาคยังตกอยู่นะคะ เนี่ย <laughs> เนี่ยค่ะฝั่งนู้น <laughs> คือตกตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่เปิดร้านมา อันนี้ก็คือยังไม่หยุดเลย แต่ฟ้าก็เบาๆลงแล้วนาคก็เลยรีบอัดคลิปนะคะ อันนี้คำเตือนจากช่องนะคะนี่ค่ะ ประมาณนี้ เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานใครที่กดติดตามหวยลาวของนาคนะคะ หวยลาวออก102เลขล่าง81นะคะ แล้วก็สูตร2ของนาคนะคะ เข้าไปที่หลัก2นะคะ เพื่อนๆในพี่เนาะ เมื่อวานนี้7สูตรหลุด2สูตรนะคะ ก็รวยๆนะคะ ส่วนชุดเน้นนะคะ ส่วนชุดเน้นก็แตก3ตัวนะคะ แล้วก็เลขล่างก็ออก81ก็เข้าที่หลัก1นะคะ ก็รวยๆนะคะเพื่อนๆพี่เนาะ ว่ากันไปตามสูตรนะคะ ถ้าสูตรมันเดินดีนาคก็เชื่อเหลือเกินนะคะ ว่ามัน หลักเลขที่ทำออกมาน่ะ มันก็น่าจะโอเคนะคะ ส่วนเมื่อวานก็ จัดไปนะคะเนาะก็ถามว่าเต็มที่ไหมก็นิดนึงนะคะ <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนอยเดี๋ยวดูนอยนี่ก่อน นอยพิเศษนะคะ นอยพิเศษเมื่อวานนี้ออก0048เลขล่าง31นะคะเพื่อนพี่ สูตร7นะ0นะคะ มานะคะ0เนาะเพราะว่า0นี่ค่ะ เนี่ยมันเว้นมา1งวดนะคะ ก็มา แต่เมื่อวานนี้ก็จะหลุดอยู่ประมาณ1 2 3หลุด4สูตรนะ เข้า3สูตรสูตร1เข้านะคะ แล้วก็สูตร6สูตร7นะคะเนาะวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะคะเนาะเพราะว่า คลิปนี้นาคอาจจะไม่ยาวนะคะเพื่อนๆพี่เนาะเพราะว่าฝนมันตกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ออกเลยเนี่ย728เลขล่าง115ใช่ไหม728เลขล่าง15นะคะเพื่อนพี่7สูตรหลุด1สูตรนะคะ สูตรที่เหลือๆคือเข้าทั้งหมดสูตร7ก็เข้าไปที่หลัก5นะคะ ก็รวยๆนะคะเนาะ พี่ที่ตามนอยปกติอยู่ทุกๆวันนะคะ ที่ขอนาคมานะคะ ก็จัดไปนะคะเนาะส่วนวันนี้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ก็คิดคำนวณออกมาได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวนาคให้แคปนะคะเพื่อนพี่แคปเลย เนี่ยค่ะ อันนี้นอยพิเศษนะคะอันนี้คือนอยปกติ เดี๋ยวนาคจะเอานอย VP ลงนะคะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอานอยปกติขึ้นหน้านะคะ เพราะว่าพี่เขาขอมาทุกวันนะคะเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนาคให้แคปอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ของ VIP นะคะ VIP เมื่อวานนี้7สูตรหลุด2สูตรนะคะ สูตรนี้หลุดนะ สูตร5สูตร7หลุดที่เหลือก็คือเข้าทั้งหมดนะคะเพื่อนๆพี่ที่เหลือก็คือเข้าทั้งหมดนะคะเพื่อนๆพี่แคปเอาเลยนะคะเนาะ นี่ค่ะเพื่อนพี่แคปเอาเลย อันนี้ของ VIP นะคะ ดูตรงหัวต้นนะคะ ก็จะมืดๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆพี่เนาะเพราะว่าฝนตกแล้วทีนี้ก็ มันก็ครึ้มๆนะคะเนาะเพื่อนๆพี่ดูนะคะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนาคจะเอา V ลงนะคะ แล้วก็ปกติขึ้นนะคะเพื่อนๆพี่แคปเลยนะคะ คือวันนี้นาคก็จะอัดคลิปเร็วหน่อยนะคะเพื่อนๆพี่เพราะว่าฟ้ามันแรงนะคะเนาะน่ากลัวนะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ฝากเพื่อนๆพี่นะคะ คือกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจ แล้วก็ฝากเพจนะคะ ในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของนาคก็จะมีเป็นคลิปพระเครื่องนะคะ แล้วก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ ในร้านนะคะเพื่อนๆพี่เนาะแล้วก็คลิปพระเครื่องนะคะ ที่เพื่อนๆพี่คอมเมนต์มานะคะเนาะคือนาคอาจจะตอบช้านิดนึงนะคะเพื่อนๆพี่เพราะว่า โทรศัพท์เครื่องใหม่เนี่ยนาคยังไม่คุ้นกับระบบของเขานะคะ คือนาคอาจจะหาตัวตอบกลับคือยังไม่เก่งนะคะเนาะเพื่อนๆพี่ก็ ช้านิดนึงก็ไม่ว่ากันนะคะเนาะเพราะว่าเครื่องเนี้ยที่ลูกชายเอามาให้นาคใหม่เนี่ยคือนาคยังใช้ไม่คุ้นมือนะคะ เพราะฉะนั้นนะคือ เวลาเพื่อนๆพี่คอมเมนต์มานะคะ เวลานาคตอบกลับอ่ะคือมันอาจจะช้านิดนึงนะคะเนาะแต่ถ้า คลิปพระเครื่องนะคะ ที่เพื่อนๆพี่จะเช่าของนาคนะคะ หรือว่ายังไงเนี่ยก็ ก็ดูตามคลิปได้เลยนะคะ
ไหนจะเสื้อกันฝนหน่อยดิ
ดูตามคลิปมีแต่รุ่น179ค่ะลุง
ไอ้พวกนั้นไม่มีอะไรพวกธรรมดานะ
ไม่มีเหลือแต่เนี่ย รุ่น179 บาท เดี๋ยวจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นเนื้อแก้ว
เนี่ย มัน ใส่มันค่อยได้ใส่เท่าไหร่
<laughs>
ไอ้อย่างไอ้สีอย่างแต่ก่อนเนี่ย
ตัวนั้นไม่มีของเลย ไปโรงงานมา
เออ
เพราะโรงงานเพิ่งเปิดไง
เออ อืม เพราะมัน ใส่อย่างนี้เดี๋ยวมันก็ขาด
จ้า นี่ค่ะ แล้วก็ คือนาคอาจจะตอบช้านิดนึงนะคะเพื่อนๆพี่เพราะว่านาคยังไม่คุ้นกับโทรศัพท์เครื่องนี้นะคะเนาะก็ให้เพื่อนๆพี่เข้าใจนาคด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่านาคไม่ตอบนะคะเพื่อนๆพี่บางทีคือ ลูกชายนาคสอนให้นะคะ แต่คือนาคก็ คือจำได้มั่งจำไม่ได้มั่งนะคะ เพราะว่ามัน คือนาคไม่ได้เก่งเรื่องโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องใหม่เนี่ยมันหลายระบบมันเป็นของยี่ห้อนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือนาคก็ไม่คุ้น นาคเคยใช้แต่แบบ ที่นาคเคยใช้นะคะเนาะแต่อันเนี้ยคือมัน คือระบบมันเยอะกว่านะเอาง่ายๆ <laughs> ทีเนี้ยนาคก็เลยยังไม่เข้าใจนะคะเนาะก็ ตอบช้ามั่งก็คือไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็คือยังตอบนะคะเพื่อนพี่เนาะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะนาคก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อนพี่ฝากเพื่อนพี่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจนะคะ แล้วก็ฝากเพจนะคะ ในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะ เพื่อนพี่เนาะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ คือฝนตกนะคะ เพื่อนพี่ตกตั้งแต่ ถ้านาค เปิดร้านตั้งแต่เมื่อเช้าเลยนะคะกี่โมงอะนาคคิดว่าเช้าอะ แล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เดี๋ยวนาคขอดูก่อนเวลา อันนี้ 14 นาฬิกานะคะเพื่อนๆพี่ 14 นาฬิกา 2 นาที อันนี้ก็ยังตกไม่หยุด แต่น่าคิดว่าน่าจะถึงเย็นเลยนะคะเนาะ <laughs> น่าจะถึงเย็นเลยนะคะไหน ที่บ้านน่าคือพายุเข้านะคะ ที่บ้านนี้เมืองนี้นะคะ ก็คือพายุเข้าเนาะ พายุเข้าแล้วทีนี้ฝนก็ตกตลอดเลย นี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะนาก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ เพื่อนๆพี่